ขั้นบันไดที่นี่นะคะก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือนาข้าวเขาจะเปลี่ยนสีไปตามฤดูกาลนั่นเองนะคะ ที่ป่าปงเปียงนั้นมีที่พักสายน้ำธรรมชาติด้วย ใครที่อยากดื่มด่ำกับธรรมชาติก็สามารถพักที่นี่ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติแบบเต็มๆเลยทีเดียวตื่น
มาต่อกับ Toyota Wish อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ Toyota Wish สีดำเนาะแต่คันก่อนหน้านี้เป็นสีเทานะครับ ที่มาซ่อมเกียร์ออโต้ก็เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านนะครับ เสร็จไปแล้วเนาะ ต่อกับคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ารถมี ช่วงล่างมีเสียงดังนะครับ เป็นพักๆ บางช่วงก็ดัง บางช่วงก็หายอยู่ด้านหน้าขวานะครับ ฝั่งคนขับ ผมได้ตรวจเช็คละนะครับ ได้ตรวจเช็คของเสียละ ว่าอะไรเสีย เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสียกันนะครับเนาะ อะไรเสียอย่างแรกที่ตรวจพบนะครับ คือยางเบ้าโช้คขาดนะครับเนี่ย ยางเบ้าโช้คหน้าขาดนะครับ ทำให้มันมีเสียงดังเป็นพักๆนะครับ ช่วงที่มันดังก็คือมันอาจจะหลุดเบ้าออกมาละ แต่ช่วงที่มันเงียบมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมนะครับ ทำให้มันมีเสียงดังเนาะเอียงไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปลองรถเนี่ย พวงมาลัยมันเอียงไปด้านขวานะครับ แล้วแล้วรถมันมีการดึงซ้ายนิดๆนะครับ กลับมาก็เลยยกลิฟต์ดูว่ายางเบ้าโช้คขาด อย่างต่อไปนะครับ คือบูชปีกนกล่างขาดนะครับ เนี่ยตรงปลายนิ้วโป้งผมนะครับ นี่ขาด อันนี้ถ้าจะของแท้อยู่ครับ เนี่ยถ้าจะไม่เคยเปลี่ยน ก็หมดเวลาแล้วครับเนาะคันนี้ไมล์ก็แสนแปดกว่าละ อย่างต่อไปนะครับ คือโช้คนะครับนี่ โช้ค รถปกติรุ่นนี้เหมือนจะเป็นโช้คแก๊สแล้วนะครับ ที่ทำมาหลายๆคันตั้งแต่คันนี้โช้คไม่เด้งนะครับ ก็คือโช้คมันรั่วนะครับเนาะ โช้คมันรั่วละเดี๋ยวก็จัดการเปลี่ยนโช้คใหม่ไปนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ นี่ยางขาดยิ้มหมดแล้วนะครับนี่หลวมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูอีกข้างกันหลวมไหมอ๋อนี่ก็ยิ้มหมดแล้วครับนี่ขาด นะครับ อันนี้ก็หลวมละก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็ลูกหมากล่างอีกคู่หนึ่งนะครับลูกหมากล่างอีกคู่หนึ่ง ก็หลวมเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวก็จัดการเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้คือของเสียที่ตรวจพบนะครับ เดี๋ยวพามาดูของใหม่กันหน่อยนะครับเนาะของใหม่ นี่ครับนี่โช้คใหม่นะครับ ยางกันกระแทกใหม่แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ ลูกหมากกันโคลงใหม่ครับ แต่ไม่ใช่ของแท้ ยางเบ้าโช้คใหม่ครับ แต่ไม่ใช่ของแท้ เพราะว่าของแท้ร้านอะไรเขาไม่เก็บนะครับ <laughs> มันมีแต่อย่างเงี้ยก็จำเป็นต้องใช้นะครับนี่ อาร์ม bushing นะครับ รุ่นนี้ใช้อันเดียวกับออติสนะครับออติสศูนย์สามตัวแรกเนาะ อันนี้ก็จัดการเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยครับหลวมหมดเลย ปกติถ้าลูกหมากแน่นๆนะครับ เวลาเราโยกซ้ายโยกขวาเนี่ย มันจะหนืดๆนะครับ แต่นี้หลวมหมดแล้วนะครับ เนี่ย หลวมหมดเลยครับเนี่ย แต่ลูกหมากแหลกกับคันชักสั้นนี่แน่นอยู่นะครับนี่ ยังแน่นอยู่นะครับ ไม่ตก ยืนหนืดใช้ได้นะครับ อันนี้คือข้างหน้าซ้ายที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ส่วนข้างหน้าขวาผมจัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเสร็จหมดละ แต่ค้างลูกหมากล่างนะครับ ลูกหมากล่างยังไม่ได้เปลี่ยนให้ นะครับ พอดีร้านอะไรเขาจัดมาผิดรุ่นเดี๋ยววันจันทร์ต้องออกไปเปลี่ยนนะครับเนาะ นี่ครับ หนืดๆนะครับ ใช้ได้ครับอย่างเงี้ย ไม่หลวมหรอก ไม่มีเสียงดัง อันนี้ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยละนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปประกอบกันก่อนนะครับเนาะ อาการของเสียเบื้องต้นที่ตรวจพบก็มีแค่นี้นะครับ โอเคครับผม งานคันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเอาประกอบเสร็จไปวิ่ง เสร็จถ้าศูนย์ล้อปกติดีก็น่าไม่น่าเป็นไรแต่ถ้าวิ่งแล้วมันไม่ปกตินะครับ ก็ต้องไปเช็คศูนย์ล้อเพิ่มเติมเอาให้นะครับผม โอเคครับ